ถุงขยะแชมเปี้ยนเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่บิวกิ้น พุฒิพงศ์พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ถุงขยะแบบมีกลิ่น My Sunshine ที่บิวกิ้นร่วมดีไซน์ทั้งกลิ่น ในส่วนของแพ็กเกจหัวใจและดีไซน์สีฟ้าสดใสด้วย เน้นสร้าง Brand Love ให้สินค้าธรรมดาเข้าถึงไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ พร้อมโชว์กลยุทธ์การทำตลาด สามร้อยหกสิบ องศา และจัดเสวนาบ้านนี้ไม่เทรวม สนับสนุนการแยกขยะสิ่งแวดล้อมต่อเนื่อง
ก็ดีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทางถุงขยะแชมเปี้ยนก็อยู่กับประเทศไทยมาแบบยาวนานแล้วผมว่าเราก็ค่อนข้างคุ้นเคยแล้วก็เห็นผลิตภัณฑ์ของเขากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ยิ่งการมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็ผมเขาก็ค่อนข้าง น่ารักอ่ะแล้วก็เราก็เปิดโอกาสให้ผมได้ร่วม co-design ตัวถุงขยะ My Sunshine ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็ มีความ เรียกว่า ถึงจะเป็น Product ที่ที่อยู่กับคนไทยมานานแต่เขาก็มีแนวคิดที่จะเหมือนกับว่าพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ก็หอมมากหอมมากครับก็จะเป็นกลิ่น My Sunshine นะครับซึ่งมันก็จะเป็นกลิ่น คล้ายๆกับตัว Sandalwood นะครับซึ่งก็ มีโอกาสได้ร่วมพัฒนาด้วยกันนะครับผมมันก็จะมีความแบบเป็นกลิ่นไม้ๆแบบ homey homey หน่อยอยู่ที่บ้านถุงขยะมีกลิ่นมันก็จะทำให้เราเหมือนกับว่าสร้างบรรยากาศที่ดีในการอยู่บ้านด้วยครับ ก็ผมว่ามันเป็นเหมือนกิมมิคเนาะที่แบบน่ารักน่ารักที่แบบพร้อมนะโหนั่นดี หอมดีเหนียวน่าดู ถูกแล้วตอนนี้ผมพูดถูกแล้วคือหมายถึงว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นกิมมิคแบบเหมือนกับว่าให้ให้ให้จำด้วยอะไรเงี้ยว่าถุงขยะเขาทั้งหอมทั้งหนาแล้วหูก็ส่วนใหญ่เวลาเราถุงขยะมันก็จะชอบขาดใช่ไหมอันนี้เขาก็คิดถึง pain point ต่างๆแล้วก็เอามาแก้ในตัว product ใหม่ๆของเขาครับสนุกมากสนุกมากครับวันนี้ก็ผมว่า แฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็ได้มาเจอพี่ท็อปแท็บด้วยไม่ได้เจอพี่ท็อปแท็บนานก็รู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้ก็น่ารักเกมว่าสนุกครับครับผมก็ ฝาก ถุงขยะแชมเปี้ยนด้วยนะครับทุกคนทางแบรนด์แล้วเขาก็ concern ถึงเรื่องการ ความรักโลกอะไรต่างๆหรือว่าการลดขยะการแยกขยะอะไรต่างๆนะครับแล้วเขาก็มี Product ที่ตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นอยู่ด้วยรวมถึงฟังก์ชันอื่นๆที่เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เราอาจจะพบเจอกันอยู่บ่อยๆกับปัญหาในการใช้ถุงขยะความหนาบ้างล่ะความเหนียวบ้างล่ะหรือว่าแม้กระทั่งหูขาดนะครับถุงขยะแชมเปี้ยนนะครับมีหลากหลายแบบหลากหลายกลิ่นหลากหลายฟังก์ชันที่จะตอบโจทย์ทุกคนนะครับถ้าทุกคนจะซื้อถุงขยะอย่าลืมถุงขยะแชมเปี้ยนครับ